เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้ตารางคำนวณกันนะครับ เพื่อติดตามการลงทุนหรือที่ผมมักจะเรียกว่าสร้างเครื่องมือติดตามนั่นแหละครับนะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกนะครับว่าคอมเมนต์เนี่ยเป็นคอมเมนต์มาจากกลุ่มผู้สนับสนุนใน Facebook นะครับ เขาบอกว่าสอบถามเพื่อทวนสอบความเข้าใจตัวเองเกี่ยวกับการใช้ตาราง เปรียบเทียบกรณีที่เปลี่ยนแผนหุ้น 65 มาตราสารหนี้ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นหุ้นสาร 65 เนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันถูกต้องไหมนะครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรอ่ะ แล้วก็ต้องสร้างไฟล์ Excel กำกับอีกที อ่ะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันก่อน ทีนี้การเปลี่ยนแผนนะผมก็เลยต้องบอกว่าอ่ะขอวันที่ด้วยนะครับว่าเปลี่ยนอะไรจะได้อันนั้นด้วย แล้วก็ต้องเนื่องจากใช้แผนสมดุลเนี่ยก็ต้องรู้อายุด้วยนะครับ เมื่อได้ข้อมูลครับก็บอกว่าอายุ 47 ปี ใช้แผนสมดุลนะครับ แล้วก็วันที่ 8 เมษาเปลี่ยนไปเป็นตราสารหนี้ แล้วก็วันที่ 13 พฤษภาก็เปลี่ยนไปเป็นสมดุลนะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นต้องบอกนะครับว่า ตารางคำนวณเพจเร่งกำไรเนี่ย เวอร์ชั่นปัจจุบันเนี่ยเป็นตัว 339 นะครับ ซึ่ง 339 เนี่ยมันก็จะเหมือนกับตัว 249 ที่จะมีตารางเพิ่มขึ้นมาอีก 3-4 ตาราง แต่หลักๆที่เราใช้กันสำหรับสมาชิกกบข.นะครับ มันก็จะอยู่ในตาราง 249 นะครับ ส่วนตารางที่เพิ่มขึ้นมาเป็น 339 เนี่ยมันจะเน้นความรู้ด้าน การวางแผนทางการเงินนะครับ แต่สำหรับกบข.เนี่ย จะอยู่ในช่วง 249 นี่ก็มีแล้วนะครับ และตารางวันนี้ที่เราจะมาใช้กันก็คือ ตาราง เปรียบเทียบนะครับ ซึ่งเนื้อหาสาระของตารางเปรียบเทียบเนี่ย ถ้าท่านได้ตารางไปนะครับ ไปที่หน้าท้ายๆที่มันจะเขียนว่าลิงก์ความรู้เนี่ยชีต ตาราง 339 เนี่ยมันจะมีลิงก์ให้ท่านเข้าไปดูเลยว่าเนื้อหามีอะไรบ้างนะครับ แล้วการเปรียบเทียบมีอยู่ 2 อย่างก็คือเปรียบเทียบแผน กับเปรียบเทียบแผนแบบผสมเองนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงการเปรียบเทียบแผนนะครับ เมื่อท่านจิ้มลิงก์มาเนี่ยมันก็จะพามาที่คลิปอันนี้นะครับ คลิปอันนี้เนี่ยอัดไว้เมื่อ 3 ปีที่แล้วเลยนะครับ ตั้งแต่ ทำ ตาราง Excel ใหม่ๆเลยนะครับ ท่านก็มาศึกษา นะครับจากคลิปตรงนี้นะครับ ตารางในสมัยก่อนเนี่ยคือรุ่น 199 นะครับ แล้วก็เพิ่มตารางแล้วก็อัพขึ้นมาเป็น 249 นะครับ แล้วก็เพิ่มมาเป็น 339 และอนาคตก็จะเพิ่มเป็น 399 ในเร็วๆนี้นะครับ ใครสนใจก็ ตอนนี้ยัง 339 อยู่อ่ะ ทีนี้ ผมจะคิดว่าทุกคนน่ะเข้าใจ หลักการใช้ตารางเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเอ้ย ในคลิปเนี่ยมันจะบอกว่าเอา ตารางมาวางยังไงแผนเก่าแผนใหม่ นะครับผมจะคิดว่าท่านเข้าใจแล้วนะเราก็ไปกันต่อ นะ ทีนี้ เมื่อเรา ใช้ตารางนะครับเราก็จะเกิดการเปลี่ยนแผนเนี่ยอยู่3ช่วงใช่ไหมเปลี่ยน2ครั้งเกิด3ช่วง คือ ช่วงสิ้นปีที่แล้วนะครับปี67ผ่านมาเขามีการเปลี่ยนแผนวันที่8 เมษายนนะครับ8 เมษายน แล้วก็เปลี่ยนอีกทีนึงก็คือ15 พฤษภานะครับ ในช่วงแรก นะครับช่วงที่1ใช้แผนสมดุล65ช่วงที่2ใช้ตราสารหนี้และช่วงที่3กลับไปสมดุลแต่เป็นหุ้น75นะครับขออนุญาตไม่พูดถึงนะว่าอธิบายคร่าวๆก็คือ แผนสมดุลเนี่ยผมสันนิษฐานว่าเขาน่าจะใช้แผนสมดุลตั้งนานแล้วนะครับซึ่งแผนสมดุลตั้งนานแล้วตั้งแต่ มันจะเป็นหุ้น65แต่ถ้าเกิดใครที่เพิ่งมาเปลี่ยนหลังจากปี66เนี่ย การใช้แผนสมดุลเนี่ยจะเป็นหุ้น75นะครับดังนั้นการที่เขาบอกว่าใช้แผนหุ้น65เนี่ยคือช่วงแรก แล้วหุ้น65กับหุ้น75เนี่ยผมถือว่าใกล้เคียงกัน นะครับเคสนี้ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแผนนะครับคนเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแผนเลย ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงวันเนี้ยณวันที่20 สิงหานะครับหุ้น65เนี่ยบวก 5.5% บวก 5.5 นะ แต่การเปลี่ยนแผนของเขาในช่วงแรกนะครับ สิ้นปีที่แล้วจนถึง8 เมษายน หุ้น65เนี่ยติดลบนะครับลบ 5.5% และในช่วงนั้นเขามีการเปลี่ยนไปเป็นแผนตราสารหนี้นะครับ ระหว่างวันที่8 เมษายนจนถึง15 พฤษภาคม8 เมษายนถึง15 พฤษภาคมเปลี่ยนไปเป็นตราสารหนี้ซึ่ง เขาไม่ได้บอกนะว่าตราสารหนี้ไทยหรือตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับผมก็ขออนุญาตถือว่าเป็นตราสารหนี้ไทยแล้วกัน นะครับตราสารหนี้ไทยเนี่ยบวก 0.1 นะครับ 0.17 นะแต่ถ้าเกิดเป็นตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยติดลบ 0.23 ผมตีว่าตราสารหนี้ไทยนะและช่วงสุดท้ายนะครับก็คือจากการเปลี่ยนแผนครั้งล่าสุดก็คือ ตั้งแต่วันที่15 พฤษภามาจนถึงวันที่ 20เนี่ย หุ้น 75 นะครับบวก 3% นะบวก 3% นะ ทีนี้เอามารวม นะครับมาคิด ถ้าคนนี้นะครับไม่มีการเปลี่ยนแผนใดๆผลตอบแทนเนี่ย จะอยู่ที่ 3.5% แต่การเปลี่ยนแผนของเขานะครับ2ครั้ง ครั้งที่1ครั้งที่2นะครับ ทำให้เกิดผลตอบแทนเนี่ย5ลบ5บวก 0.1 บวก3กลายเป็น ยังติดลบอยู่ 2.3% ติดลบ 2.3% เห็นไหมครับ ถ้าไม่เปลี่ยนแผนบวก 3% แต่การเปลี่ยนแผน2ครั้งทำให้เขายังติดลบอยู่แสดงว่าการเปลี่ยนแผนของคนนี้ ไม่ work นะครับไม่ work เมื่อเรารู้ตัวว่าการเปลี่ยนแผนมันไม่ work เมื่อเทียบกับการอยู่เฉย สิ่งที่เราต้องทำคือ หาความรู้เพิ่ม หาแหล่งข่าวใหม่หาอ้างอิงใหม่พูดง่ายคือเปลี่ยนความคิดนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรมันคือการสะสมและทิ้งยาวอ่ะก็โอเค ต้องทบทวนกลยุทธ์เพราะว่า คือผมไม่สามารถที่จะอธิบายท่านให้เข้าใจทั้งหมดเพราะเอาเฉพาะที่ผมสอนในคอร์สออนไลน์ก็10 ชั่วโมงอะ ถ้าจะมาอธิบายอันนี้อีกนะครับมันจะยาวเอาเป็นว่ากระบวนการศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแผนกบข.เนี่ย มันยังไม่ work นะครับ มันยังไม่ work อ่ะ แต่ถ้าเกิด การเปลี่ยนแผนแล้วติดลบแล้วท่านมีความคาดหวังอยู่ อันเนี้ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เอาเป็นว่า สำหรับใครที่เข้ามาใหม่เริ่มต้นศึกษาเนี่ย แล้วการเปลี่ยนแผน มันทำให้ท่านได้น้อยกว่าการใช้แผนหลัก หรือว่าใช้แผนสมดุลแล้วทิ้งยาวๆเนี่ย นั่นหมายความว่าท่านไม่เหมาะที่จะเป็น ผู้เปลี่ยนแผนกบข.ขอให้ท่านกลับไปใช้เน้นการออมเพิ่ม แล้วก็ไม่ต้องไปจับจังหวะนะครับ ไม่ต้องไปจับจังหวะ เดี๋ยวมาพูดกันต่อเดี๋ยวมาขยายความต่อ แต่ว่าไปดูอีกอันนึงก่อนนะครับ ทีนี้ ตารางตัวเนี้ยอย่างที่บอกนะครับว่าในช่วงที่ วันที่15นะครับก็คือช่วง นี้ ตั้งแต่การเปลี่ยนแผนครั้งล่าสุดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ตัวเลขตัวเนี้ยมันยังไม่นิ่งนะครับมันยังไม่นิ่งเพราะมันยังเปลี่ยนอยู่ตลอด เพราะว่ามันก็ยังวิ่งไปวิ่งมาตัวเลขยังไม่นิ่ง แต่ในช่วงแรกติดลบ 5% ช่วงที่ 2 บวก 0.1% อันนี้นิ่งแล้วนะครับ ทีนี้การทำตารางติดตามนั่นหมายความว่าการที่เราเอา ตารางนะครับมาทำ เดี๋ยวดูให้ดูนะครับ ตารางตัวนี้มันก็คือตัวนี้แหละ เพียงแต่ว่าผมมาคลี่เป็นวันๆให้ดูนะครับ วันๆให้ดูหมายความว่าไง ตารางตัวเนี้ยถ้าท่านทำถูกวิธีนะครับ ตัวเลขมันจะเปลี่ยนทุกครั้งที่มีการอัปเดตราคา NAV นะครับประมาณ 10 โมงกบข.อัปเดตผ่านเว็บ ผมก็จะไป Copy มาใส่ตารางหลัก แล้วตารางหลักเนี่ยก็จะส่งข้อมูลไปทุกๆตารางให้มีการเปลี่ยนนะครับ เมื่อเปลี่ยนแล้วเนี่ยตัวเลขมันก็จะเปลี่ยน โดยที่ท่านทำให้มันถูกตั้งแต่ครั้งแรกที่เปลี่ยนแผน แล้วท่านก็ คือสร้างไฟล์ Excel ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำให้มันถูก แล้วท่านก็แค่เปิดดู ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันอีกนะครับ ตัวเลขมันก็จะเปลี่ยน ผมสมมุตินะครับว่าเปลี่ยนแผนวันที่ 15 แล้ว ผ่านไป 3-4 วันนะครับ มาเป็นวันที่ 23 พฤษภานะครับ หุ้น 75 เนี่ยติดลบ 1.9% ติดลบนะ แต่ว่าพอผ่านมาอีกหลายเดือนเลยนะครับ จากวันที่ 15 ผ่านมาจนถึงวันที่ 18 นะครับ แผนหุ้น 75 เนี่ยพลิกกลับมาบวก 3.2 นะครับ ผ่านมาอีก 1 วันเป็นวันที่ 19 นะครับ กลายเป็นลดลงนิดนึงเหลือ 2.99 นะครับ พอผ่านมาถึงวันที่ 20 มีการเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ กลับมาที่ 3% ซึ่งไอ้ตารางตัวเนี้ยนะครับ ตารางตัวนี้นะ ชุดเนี่ย มันคืออันเดียวกัน แต่ตัวเลขเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับ ตัวเลขวันที่เนี่ยมันจะเปลี่ยน แล้ว NAV ที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน ครับ มันตารางชุดเนี่ยมันคือบรรทัด ตัวนี้ นะ ถ้าท่านฟังท่านอาจจะงงไม่เข้าใจ เพราะว่าท่านจะต้องไปดูคลิปวิธีการสอนที่ได้พูดในตอนต้นนะครับ ทีนี้สำหรับใครที่ใช้ตารางจนคล่องนะครับ สิ่งหนึ่งที่มีก็คือ แอปชีตนะครับ แอปชีตเนี่ยมันก็คือ แอปของเพจเล่นกำไรที่มีการทำเป็นกราฟให้ท่านดู สิ่งที่อยากให้ดูอย่างนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าหุ้น 65 กับหุ้น 75 เนี่ย มันใกล้เคียงกัน เส้นสีฟ้าเนี่ยคือหุ้น 65 กับหุ้น 75 แล้วก็เส้นสีเหลืองๆน้ำตาลเนี่ยคือตราสารหนี้ไทยนะครับ เมื่อเราเข้าไปดูเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยในวันที่เขามีการเปลี่ยนแผนครั้งแรกก็คือวันที่8 เมษายนเนี่ยเป็นวันที่ ราคา ต่ำที่สุดเลยนะครับ <laughs> พูดง่ายๆก็คือไปออกตอนที่มันต่ำที่สุด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เด้งขึ้นเด้งขึ้นนะครับแล้วก็มากระโดดเข้าอีกทีนึงนะครับตอน วันที่15 พฤษภา ก็ยังดียังถือว่ากระโดดเข้ามาเร็วนะครับ ถ้าท่านไม่ทำตารางติดตามสมมุตินะ ถ้าท่านไม่ทำตารางติดตามท่านก็จะไม่รู้เลยเพราะการที่ท่านไปใช้แผนตราสารหนี้เนี่ยท่านก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันเพิ่มทุกวันเพิ่มทุกวันโอ้ยมีความสุข เพิ่มทุกวัน เงินไม่ได้ลดลงนะครับไม่ลดลง เงินไม่ลดลง ท่านดูแต่ยอดดูแต่ในแอป ท่านไม่ดูในชีตเลยถ้าท่านเปิดในชีตดูท่านจะเห็นแล้วว่า ในช่วงตั้งแต่วันที่4วันที่8 เมษายนมาจนถึงวันที่15นะครับ ที่เราเห็น ยอดเงินตราสารหนี้นะครับ เพิ่มขึ้นทุกวัน เป็น 0.17 แต่ถ้าเกิดท่านยังอยู่ที่เดิมหุ้น65บวก 6% 6% นะ เนี่ย ที่ผมบอกว่า ทำไมเราถึงต้องติดตาม การที่เปลี่ยนแผนนะครับเดิมเนี่ยอยู่ตรงนี้ เดิมเนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วเห็นหุ้นมันลงมานะครับตกใจกระโดดกลับมาแผนตราสารหนี้ แล้วก็เห็นเงินยึกยักยึกยักค่อยๆเพิ่ม ดีใจ แต่หารู้ไหมว่าถ้ายังอยู่ที่เดิมเนี่ย มันกลับมาบวกแล้ว นะครับ แต่โชคดีว่าเคสนี้เขาก็ยังกลับมาในช่วง ท้ายๆนะครับ และมันก็ สวิงนิดหนึ่งดีว่าไม่โดดออกอีกรอบหนึ่งเนี่ยแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาจนปัจจุบันพอร์ตนี้ก็ ติดลบเล็กน้อยนะครับประมาณ 2% อันนี้แหละเป็น ความรู้ด้านการลงทุนที่อยากให้ติดตามนะครับ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ท่านไม่ต้องรีบ ท่านค่อยๆศึกษาแล้วก็ติดตามแล้วก็ดูว่าเฮ้ย การเปลี่ยนแผนเป็นแบบนี้ NAV คิดแบบนี้ กราฟเป็นแบบนี้อารมณ์ความรู้สึก ตอนมีกำไรเป็นยังไงตอนขาดทุนเป็นยังไง การลงทุนระยะยาว นะครับในตอนที่เงินไม่เยอะ ผิดพลาดได้ เจ็บได้ล้มได้ลุกได้ แต่ถ้าเกิดท่านไปผิดพลาดตอนใกล้เกษียณนะครับ 10% ของเงินใกล้เกษียณเนี่ยเป็นแสนนะครับ ดังนั้น อยากให้ทุกคน เริ่มต้นที่จะศึกษากบข.แล้วก็เรียนรู้ไปนะครับเพื่อที่ว่าวันที่เราใกล้เกษียณนะ เราอาจจะไม่ต้องใช้แผนเสี่ยงสูงเลยเราอาจจะแค่ใช้แผนเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำเพราะเราพอแล้วนะครับอย่างผมเองก็วางแผนคร่าวๆว่าเอ้ยเกษียณมานะจะไม่เลิกเสี่ยงละจะมาอยู่แผนหลักนะครับถ้ามันถึงเป้าหมาย และถ้าเกิดในช่วงนั้นเกิดวิกฤตมันหุ้นมันตกอะไรมันตกอ่ะมันอาจจะเป็นการเร่งกำไรในอีกช่วงหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ตกไม่อะไรเราก็ปล่อยไป นะครับ ก็ขออนุญาตฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจความรู้เกี่ยวกับกบข.นะครับผมเองก็มีคอร์สออนไลน์ใน Skilllen นะครับใน Skilllen นะ มีคนเรียนไปแล้ว179คนนะครับกลับมาโหวต47คนนะครับได้5คะแนนเนี่ย43คน ก็ลองดูรายละเอียดนะครับจิ้มเข้าไปดูก่อนที่ Skilllen แล้วก็มีคลิปมีอะไรแล้วท่านก็ลองตัดสินใจดู แล้วก็ครบรอบ11ปี Skilllen นะครับในช่วงเดือนสิงหาเนี่ย ลด 40% เลยนะจาก24เหลือ14นะครับลบ 40% ก็ขออนุญาตฝากคอร์สไว้ด้วยนะครับเพื่อให้ท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับกบข.จริงๆ10ชั่วโมงนะครับสำหรับใครที่จะเรียนแล้วก็อีกประมาณ 2-3 ชั่วโมง ในการทำแบบฝึกหัด และก็ ใช้เวลา ทั้งชีวิตเพื่อที่จะติดตามการลงทุนกบข.นะครับ อย่าลืมนะครับการลงทุนกบข.อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนแผนการลงทุนก็ได้ถ้าท่านรู้จักการออมแล้วก็เลือกแผนที่เหมาะสม นะครับแต่ถ้าเกิดในตอนเริ่มต้น เราก็อาจจะลองเปลี่ยนลองศึกษาเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ผมเองในช่วงที่เริ่มต้นศึกษาใหม่ๆเนี่ยโอ้เปลี่ยนแผนให้ครบเต็มแม็กเลยเพราะอยากรู้ว่าเปลี่ยนแผนแต่ละครั้ง NAV ทำงานยังไงจัดสัดส่วนเป็นยังไงนะครับจนเกิดมาเป็นความรู้แล้วก็มาถ่ายทอดแล้วก็ฝาก คลิปฝากคอร์สฝากความรู้ไว้ใน Skilllen นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์และก็เป็นอย่างในการใช้งาน ตารางแล้วก็ใช้งานแอปให้ทุกคนได้เห็นนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ